โอเคฮะ คลิปนี้ก็อยู่ในช่อง Xtreme เช่นเคยนะครับผม คลิปนี้ก็จะมารีวิว shader แสงเงา Minecraft มือถือนะครับสำหรับเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบแปด และ หนึ่งจุดสิบเก้า นะครับ ก็สามารถลงได้นะครับสำหรับตัวนี้นะ แสงเงาตัวนี้นะครับมีชื่อว่า เอ็น อาร์ อาร์ ดี Shader นะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่สวยมากเลยเช่นกันนะครับ ใบไม้ใบหญ้าก็ขยับได้นะครับผม พืชผักก็ขยับได้เช่นกันนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนเย็นพอดีนะครับ ก็จะมีดวงอาทิตย์เป็นทรงกลมนะครับ ก้อนเมฆก็จะมีรูปทรงที่สมจริงมากๆเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ แสงเงาตัวนี้ก็ลงได้หลายๆสเปคมือถือเลยนะครับ ผมก็จะให้ ลื่นๆหน่อยก็สเปคกลางขึ้นไปถึงสเปคสูงนะครับ ก็สามารถลงได้นะ สเปคต่ำๆก็ลงได้เช่นกันนะครับผมก็อาจจะมีอาการ แหลกหน่อยนะครับ ผมก็ ยังไงก็ลองลงกันดูนะครับ ผมลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปนะสำหรับ shader ตัวนี้นะครับ ผมยังไงก็ ไปลงแล้วยังไงก็ ฝากคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับดวงอาทิตย์ก็จะเริ่มตกลงในท้องฟ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเริ่มกลายเป็นตอนกลางคืนแล้วนะครับผมในส่วนของตอนกลางคืนก็จะมีความ มืดหน่อยนะครับ ผมก็จะไม่มืดมากนะ ก็จะมีดาวบนท้องฟ้านะครับสำหรับ shader ตัวนี้นะก็คือ สวยมากๆเลยนะครับ เหมาะสำหรับการเล่นเอาชีวิตรอดนะครับ ผมก็มีความสวยแล้วก็ไม่ค่อยแหลกนะครับสำหรับ shader ตัวนี้ ในบรรยากาศใต้น้ำนะผมก็จะใสนะผมแล้วก็จะมองเห็น ท้องฟ้าเห็นต้นไม้นะครับผมในเหนือผิวน้ำนะครับผม ซึ่งเขาทำมาได้ดีเลยนะครับ ก็โดยรวมผมก็ชอบนะผมสำหรับฟีเจอร์นี้นะมันสมจริงดีนะครับ ในส่วนของบรรยากาศตอนเช้าก็จะประมาณนี้เลยนะครับ โทนของแสงเงาก็จะมีความเป็นหมอกนิดนึงนะครับผม สำหรับใครที่ชอบโทนนี้ก็ถือว่าดีเลยนะครับ ก็เป็นแนวสดใสดีนะครับสำหรับ shader ตัวนี้นะ ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็สำหรับใครชอบก็ฝากกดไลค์แชร์ Subscribe ด้วยนะครับผม Link Download shader ก็อยู่ใต้คลิปนะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณครับ